นี่เลยครับไฮไลท์ครับผมโอ้โหมาแล้วโหนี่ถ้าเสียงดีนี่แบบสุดยอดนะ43 บาทนะเนี่ยอุ้ย โอ้โหสิ่งนี้เห็นบ่อยมากใน Temu เฮ้ยเป็นซองหนังว่ะอันนี้ราคา60 บาทสำหรับผมผมว่าผมประทับใจว่ะ20 บาท20 บาทเป็นไงจะห่าวจะห่าวโอ้โห บอสดู กองแก๊งอะสำหรับผมอะโอ้โหเฮียแม่งจะพังแล้วหรือเปล่าเนี่ยกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับผมอุ้มสุภวิทย์ครับผมเพื่อนๆน่าจะเคยเลื่อนฟีดแล้วไปเจอที่เป็นการ์ดจอราคาถูกของราคาที่แบบถูกมากๆถูกจนเว่อร์ๆหลักร้อยเหลือ40กว่าบาทอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยนี่ถ้าสั่งมานี่มันจะได้จริงหรือเปล่าวะมันจะเป็นของเลียนแบบหรือว่ามันจะเป็นของดีจริงๆนี่ถ้าเป็นของดีนี่โอ้โหทุกคนหลักร้อยเหลือหลักสิบ มันจะเป็นไปได้จริงไหมอ่ะมาดูคลิปนี้เลยเพราะว่าล่าสุดนะครับผมไปเจอสิ่งนี้มานะเป็นโฆษณานะเป็น ad ลำโพง soundbar HP WS10 แบบสเตอริโอราคาสุดทึ่งเหลือ43 บาทคลิกเพื่อรับทันทีเฉพาะผู้ใช้แอปรายใหม่เท่านั้นเฮ้ยนี่นะมันก็จะเป็น ad ของ Temu นะที่ขึ้นมาใน YouTube แล้วเขาก็บอกว่าเฉพาะผู้ใช้แอปรายใหม่เฮ้ยซึ่งผมไม่ใช่ผู้ใช้แอปรายใหม่นะผมเคยโหลดมาแล้วแล้วผมก็ลบออกไปแต่ก็ยังขึ้นอยู่นะว่าสำหรับผู้ใช้แอปรายใหม่ลองเอาไป search ดีกว่าว่าไอ้เจ้าลำโพง HPWS10 ซึ่งหน้าตามันก็ดูดีนะเฮ้ยมันจะ43 บาทได้ไงไปดูราคาเต็มดีกว่าพบว่ามันมีราคาอยู่ที่ประมาณ500 บาทใน Shopee นะ460 บาทลดราคาแล้วราคาก็ถือว่าสูงอยู่นะ คือก่อนหน้านี้ผมได้โหลดแอปซื้อไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ดูว่าตอนที่ผมกดเข้าไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะอันดับแรกเลยครับเข้ามาปุ๊บตาม step ครับหมุนวงล้อเพื่อรับส่วนลดนะผมก็หมุนไปหมุนไปโอ้โห ได้โอกาสอีกหนึ่งครับ ตอนแรกผมยังไม่ได้ลดราคานะมาหมุนต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะได้ไหมจะได้ไหมเฮ้ยลด 91% โอ้ยผมเป็นคนที่ดวงดีมากพูดเซิร์ฟเวอร์เลยปกติผมดวงไม่ค่อยดีนะแต่แบบว่าในแอปนี่ถ้าใครเคยเล่นแอป Temu จะรู้นะว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ดวงดีมากๆในทันทีนะก็คือไอ้หน้าหมุนวงล้อเนี่ยผมยังไม่ได้โหลดแอปเลยนะมันคือไปหมุนวงล้อในเว็บอีกทีนึงอะแล้วมันจะให้โหลดทีหลังนะก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบชักชวนนะเชิญชวนให้เราเข้าไปกดดูก่อนนะจากนั้นผมก็ทำการโอเคหูได้ส่วนลดแล้วไม่ได้แล้ว ต้องโหลดแอปมาดีกว่าเพื่อที่จะซื้อนะก็กดรับในแอปนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาให้โหลดนะ อ่ะเข้ามาแล้วนะลำโพง HP WS10 43 บาทนะราคาปกติมันเขียนว่า527 บาทนะเรทดาวก็คือ 4.6 ดาวนะขายไปแล้ว 1.8 พันชิ้นนะก็ดูปกตินะทุกคนนี่เขาก็เขียนว่า good quality นะก็คือ 360 องศา surround sound quality หูดูดีมากเลยนะนี่ถ้ามันดีจริงๆแล้วผมได้มาในราคา43 บาทนี่คือโอ้โห คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง เพิ่มลงในรถเข็นเรียบร้อยครับผมพอกดซื้อครับทุกคนขาดอีก 137 บาท ถึงจะถึงยอดขั้นต่ำ180 บาท ก็คือผมต้องซื้อ 180 บาท เพื่อที่เขาจะได้ส่งให้ผมนะ ใครที่เคยใช้ Temu ก็น่าจะชินแล้วแหละ กับการที่มันต้องซื้อขั้นต่ำประมาณเนี้ยประมาณเกือบ 200 บาทอะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร ถ้าเราได้ลำโพงราคา 500 แล้วอะแล้วเราต้องซื้อของเพิ่มให้เป็น 180 ผมก็อุ้ยมันก็คงคุ้มแหละ ก็ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรอะเพิ่มสินค้าเข้ามานะ ให้เป็น 180 บาท โดยมีรายการทั้งหมดดังนี้นะ อย่างแรกเลยทุกคนที่เพิ่มเข้ามานะ ก็คือเซ็ตกรรไกรตัดเล็บนะ คืออันนี้ผมเห็นมานานแล้ว ผมสงสัยว่าเฮ้ยมันจะมีคุณภาพที่ใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่านะ เพราะว่ามันราคาแค่แบบเนี่ย70 บาทนะ ดูมันแถมซองนงซองหนังอะไรเงี้ย แล้วก็ขาตั้งโทรศัพท์มือถือ ป้องกันการสั่นสะเทือนหมุนได้ 360 องศา 64 บาทจาก 99 ก็สำหรับ content creator นะ ผมคิดว่าต้องมีนะ ก็เอามาก่อน ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนอ่ะ ถัดมาครับ โอ้โห ราคาใกล้จะถึง 180 แล้ว ผมก็ไม่รู้จะไปกดอะไรนะ ที่ปิดตาครับ เป็นหน้ากาก ultra soft contour 1 ชิ้น ปิดกั้นแสงได้ 100%โอ้โห นี่มัน item สำหรับคนนอนตื่นเที่ยงอย่างผม ผมก็เลย add มาเลยครับ จาก 49 เหลือ 24 บาทนะ ก็เป็น item ที่ง่ายๆนะ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะตรงปกอยู่ปะทั้งหมดของที่ผมสั่ง 4 ชิ้น รวมๆแล้วเนี่ย 900 บาทนะ ส่วนลดของสินค้าลบไปอีก 220 ลดพิเศษอีก 484 เหลือ 196 ทุกคนโอ้ยลดแล้วลดอีกสั่งราคา 1,000 เหลือ 200 อ่ะ โอ้โห มันเกินไปไหมเนี่ยครับ อันนี้ผมใส่อรรถรสเฉยๆนะ ย้ำผมไม่ได้มีการโปรโมทนะ ก็จ่ายผ่านพร้อมเพย์ปกตินะครับผม และแล้วก็มาถึงครับ จากวันที่ผมสั่งนะ 11 มิถุนาของมาถึง 16 มิถุนาประมาณ 5 วันนะทุกคนจากจีนนะ การส่งสินค้าเขาบอกว่าฟรีนะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเหมือนมันขึ้นว่าเขาส่งล่าช้าแล้วมันก็แบบฟรีค่าส่งนะ ก็โอ้โหเสียอนาธิปไตยไปเรียบร้อยแล้วครับประเทศไทย คือสั่งมาจากจีนนะส่งฟรีอ่ะ วันนี้ของมาถึงแล้วครับ ของจะตรงปกหรือไม่ไป unbox กันเลยโอ้โหของมาแล้วครับ คือถ้าผมได้จริงนี่ผมจะดีใจมากเลยนะ อ่ะ มาเปิดกัน เขาก็เป็นถุงมาแบบนี้นะ จะได้หรือเปล่า มาดูของที่แบบยังไงก็น่าจะตรงปกอย่างผ้าปิดตากันก่อนดีกว่า 20 บาทก็ใส่มาแบบนี้นะ เป็นซองปกติ Made in China ครับ แน่นอน 100% นะครับผมจะห่าวจะห่าว การใส่ก็โอเคนะ รัดพอดี มันจะเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้ โอเคนะทุกคน แต่มันก็สนิทอยู่นะ แต่มีลอดตรงนี้นิดนึง แอบมีกลิ่นจากโรงงานอยู่นะ เป็นกลิ่นผ้าแบบค่อนข้างจะแรงนะ อันนี้ก็ปิดสบายดี ก็ใช้ได้นะทุกคน ก็เบาๆ ก็เป็นติดปิดตาแหละ ก็คือกันแสงได้ก็พอแล้วมั้ง ก็ถือว่าโอเคนะครับ นอนตื่นบ่ายได้ ใช้ได้ครับ โอเค ไม่ติดอะไร 20 บาท มันก็ดูแบบไม่ได้เนียบมากนะ มันก็เหมือนเอาไว้แค่ปิดตาได้ก็พอ มันจะไม่ได้เก็บรายละเอียดเยอะ เหมือนเอาไว้แค่ใช้อ่ะ ก็ 20 บาทเลยทุกคน เนื้อผ้าก็นุ่มๆ ตรงนี้เป็นฟองน้ำนิดหน่อยนะ ถามว่าราคามันก็คงประมาณนี้แหละ 20 บาท คงไม่ใช่ราคาเต็มอะไรขนาดนั้น ถ้าราคาเต็มผมว่าผมไม่ซื้อนะ 40-50 บาทก็ไปซื้ออย่างอื่นดีกว่า มันน่าจะดีกว่านี้ อันนี้ก็ 20 ประมาณนั้น ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวปักตะกร้าไว้นะ ถัดมาอันนี้ละกัน ขาตั้งมือถือ 64 บาทจาก 99 บาท โอ้ ใส่มาแบบนี้นะทุกคน ไม่ได้มีอะไรกันกระแทก โอ้โห บอสดู
ของแก๊งเลยวะ
กองแก๊งอะสำหรับผมอะโอ้โหเฮียแม่งมันจะพังแล้วหรือเปล่าเนี่ย ดูทุกคนกองแก๊งนะ ก็ตามราคาแหละครับ คือมันไม่ใช่ราคาเต็มอะ100เอาจริงนะ ตอนนี้สั่งในไทยมีเจ้าที่คุณภาพดีราคาหลักร้อยแบบเยอะมากนะสำหรับขาตั้งมือถือนะ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ ส่วนนี้ผมก็ว่า แล้วดูอันนี้จะหลุดอยู่แล้วอะ โอ้โห ฟังเสียง อันนี้ก็ใส่กับกล้องได้นะ หรือว่าหมุนกับโทรศัพท์ก็ได้ มือถือก็ได้ ตายแล้วลำโพงจะดีปะเนี่ย โอ้โห ทุกคน ไหนบอกกันสั่นอะ stabilizer อะไรเนี่ย ถามว่าใช้ตั้งได้ไหม ตามฟังก์ชันการใช้ตั้งอะมันก็ใช้ได้แหละ เนี่ย มันก็เนี่ยใช้ได้แหละ แต่มันผิดหวังตรงที่อยู่ในแอปอะมันเป็นภาพกราฟิกครับทุกคน แล้วที่ของที่มามันลองดูใช้ตาตัดสินเนาะมันพลาสติกแบบโง่ๆเลย ใช้ตั้งได้ไหมใช้ตั้งได้ครับ แต่ถามว่าพอใจไหมโอ้ผมไม่พอใจนะ โอ้ยแล้วมันยืดไม่ได้ทุกคนอ่ะใครอยากได้เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ ส่วนผมก็ไม่อยากได้นะ เอียงด้วยป่ะเนี่ย ตรงปะเนี่ย ถัดมา โอ้โห สิ่งนี้เห็นบ่อยมากใน Temu เป็นไกรตัดเล็บตัดอะไรนะ ก็ เฮ้ย สัมผัสแรกผมว่าดูดีนะ จาก 200 เหลือ 70โห นี่ถ้า 70 ถ้ามันดีจริงๆเนี่ย ผมว่าโอเคมากเลยนะ เพราะว่าเอาจริงซื้อกรรไกรตัดเล็บก็ 50-60 แล้วอะที่ได้อันเดียวอะที่ซื้อในเซเว่นปกติอะ เฮ้ย เป็นซองหนังว่ะ แต่เป็นหนังเทียมนะ แต่ก็ยังเป็นแบบ เฮ้ย ดูเป็นซองหนังนะ ดูดิ เฮ้ย ดูดี ดูดีอันเนี้ย ดูมับมับมับเดี๋ยวเปิดนะครับทุกคน เปิดไงเนี่ย โอ้ย เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ทุกคน แย่แล้วทุกคน เฮ้ย เปิดไม่ได้ ดีไซน์มาซะดี เฮ้ย กด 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 มา ปัง
อุ้ยดูเยอะอยู่นะดูครบอะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ 60 ให้ผ่านไหม กับกล่องกับของที่ได้ ก็โอเค ให้ผ่านอยู่แหละ เดี๋ยวมาดู detail นะ detail สิ่งแรกที่ผมเห็นใกล้ๆเนี่ยก็คือมันไม่ได้ดูใสขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ดูมีคุณภาพขนาดนั้นนะ อ่ะ เอาตามตรงตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเป็นรอยๆ เป็นขีดๆอยู่นิดนึงอ่ะ ถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆนะ มันก็เหมือนของที่ไม่ได้ราคาแพงนะ แต่มันเหมือนเป็นปริมาณมันเยอะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นรอยๆนะ เป็นแบบเป็นขนๆ เป็นรอยๆซะเยอะอยู่นะ มันก็จะไม่ได้เป็นอลูมิเนียมที่มันแบบใสๆ ไม่มีรอยเลยอะไรพวกเนี้ย ประมาณเนี้ย โอ้เล็บยาวซะด้วย เล็บดำซะด้วย เล็บดำด้วย เล็บดำจริง มาดูการตัดดีกว่า ตัดได้นะ อุ้ยแต่ขอบไม่เนี้ยบว่ะ
คมไหม
เนี่ย แต่ขอบไม่ค่อยเนี้ยบนะ ถ้ากรรไกรที่ราคาดีๆ แล้วแบบคุณภาพดีๆ ตรงเล็บผมมันจะเนี้ยบกว่านี้นะ ตอนรอยตัด เนี่ย feel เนี่ยไม่รู้มันเกี่ยวกับความคมหรือเปล่าอ่ะแต่เล็บผมมันประมาณนี้ทุกคนต้องไปใช้ตะไบฝนอีกทีนะตะไบมีโหย เนี่ยใช้ตะไบได้อันนี้ไม่ค่อยเฮ้ยตะไบไม่ค่อยคมว่ะลื่นๆว่ะตะไบลื่นอุ้ยฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้อ๋อมันจะมีฝั่งคมกับฝั่งลื่นๆนะก็ใช้ได้ตะไบใช้ได้บางไหมบางอยู่ บางอยู่
โอ้งอเลยอะ
งอค่อนข้างอย่าบางนะเป็นแบบบางๆเลยแบบนี้ก็ใช้ได้แต่ก็บางๆนะก็จะมีพวกแบบที่แคะหูผมไม่รู้ว่าใช้อะไรบ้างว่ะแต่มันมีแหละ <laughs> เกิดมาไม่เคยใช้เหมือนกันบางอย่างก็คมตัดได้ คมตัดได้มันก็ตัดได้แหละทุกคน ไม่ได้แย่หรอก ก็แค่ได้ใช้ได้นะอันนี้ราคา60 บาทสำหรับผมผมว่าผมประทับใจว่ะเนี่ย เฮ้ย โอเคแต่ผมไม่รู้ว่าคมมันจะอยู่ได้นานไหมนะแต่มันก็พอจะใช้ได้แหละก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับกรรไกรอยากได้เดี๋ยวผมลองหาใน Shopee ปักให้ดูนะนี่เลยครับไฮไลท์ครับผมโอ้โหมาแล้ว HPWS 10นี่ครับมีภาษาอังกฤษด้วยนะซึ่งมันจะออมไปได้ไงนะไม่ใช่ <laughs> ภาษาจีนภาษาจีนมันจะออมไปได้ไงมันตัวเล็กนิดเดียวเอามาใช้กล่องที่มาก็ยับนะสำหรับผมมันก็โหยยับเยินยับเยินโหนี่ถ้าเสียงดีนี่แบบสุดยอดนะ43 บาทนะเนี่ยอุ้ย ใจผมหายเลยเปิดมาดูที่ปรับทุกคนโอ้ มันดูไม่มีคุณภาพเลยอะ 3.5 กับ USB มีคู่มือปั้ง HP ก็มีแบรนด์นะเป็นของ HP เฮ้ยมีประกันด้วยเหรอ2024 เดือน 11 หมดประกันแล้วอ๋อเป็นของที่ประกันหมดแล้วนะทุกคน นี่นะดูชัดๆแต่หลักๆตอนนี้ผมว่ามันคงไม่ได้มีระบบบลูทูธป่ะมันก็คงต้องต่อ 3.5 ป่ะเนี้ยดูทรงแล้วมันไม่ได้บอกว่าบลูทูธนะปรับ volume ตรงเนี้ยสำหรับผมนะตอนนี้อะไรที่มันบลูทูธไม่ได้แล้วเป็น 3.5 ผมว่าราคามันคงตกมาเยอะพอสมควรเพราะมันเป็นเทคโนโลยีเก่านะถ้าเสียงโอเคอยู่ก็อาจจะโอเคนะ
นี่อยู่ใน App Store นะเว้ย เหมือนในเว็บพนันเลยนะ
แล้วมันใหญ่
แต่เป็นแอปพลิเคชันนะทุกคนผมว่ามีเป็นร้อยอ่ะ
ขนาดนี้แต่มันเสียงมันได้แค่เนี้ย
ดีไม่ดีหลักพันอ่ะ
นี่คือผมเปิดสุดแล้ว
แต่เบื้องต้นคือถ้าเป็นแบบเป็นแอปพลิเคชันกดไปแล้วเหมือนจะเป็นเว็บพนันเนี่ย อันนี้คือผิดกฎหมายในไทย 100%ใช่ไหมครับ
เสียงไม่ดังมากทั้งที่มันดูใหญ่มากนะแต่เสียงไม่ดังมากเสียงเบสไม่ค่อยมีออกแต่เสียงกลางเสียงแหลม
โป่ง
โป่งๆถ้าเป็นลำโพงที่ขายอยู่แล้วมันมีฟังก์ชันแค่นี้บลูทูธก็ไม่มีสำหรับผมนะมันไม่ต่างจากตัวเล็กแค่นี้เลยผมว่ามันก็สมกับที่ราคา43 บาทแหละผมให้ไม่เกิน100ถ้าผมไปซื้อจริงๆอ่ะถ้าอะไรแบบเนี้ยผมว่ามันคือของที่มันค้างสต็อกแล้วอยู่นานแล้วเขาอยากระบายออกอ่ะพูดง่ายๆสำหรับ feel ที่ผมลองทดสอบเนี่ยนะพูดตามตรงเลยคุณภาพไม่ได้ดีลองดูอันนี้ พบกับผมนะครับอุ้มกับรายการโกงไหมครับพอดแคสต์เสียงมันจะบางๆอ่ะถามว่ามันพอฟังได้ไหมเอาไว้ตรวจคลิปตรวจงี้ได้ไหมได้แต่เอาไว้ฟังเพลงจริงๆผมว่าไปซื้อราคา 200-300 เดี๋ยวนี้ยังดีกว่านี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงนะแต่ผมก็จะมิวไว้นะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังว่าเสียงเป็นยังไงนะ เสียงมันไม่ใสนะทุกคน ทึบๆนะแบบทึบๆคือเบสของมันเหมือนเคาะโต๊ะ อย่างเงี้ยตามปกติแหละครับราคาเท่านี้จะไปหวังอะไรเยอะบางจริงๆก็แอบหวังนะแต่ว่า <laughs> เต็ม10คะแนนผมให้แค่แบบ3อ่ะ2อ่ะแค่นั้นแหละ ก็ตามราคาครับทุกคนกลายเป็นว่าของที่ไม่ได้ตั้งใจสั่งอ่ะประทับใจกว่านะไอ้กรรไกรตัดเล็บเนี่ยส่วนอันเนี้ย เอาไว้ตรวจงานที่ออฟฟิศแล้วกันเอาไว้ฟังเพลงจริงๆก็คงไม่ได้ไม่ลื่นลมเท่าไหร่ก็มาลองทดสอบให้ดูแล้วนะว่าของราคาที่มันลดมากๆของ TEMU เนี่ยแล้วลดแบบโหมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยก็ประมาณนี้ทุกคนของใน TEMU มันไม่ได้เกินราคานะทุกคนมันแค่ตั้งราคาไว้สูงแล้วทำเป็นลดเพื่อจะได้รู้สึกว่ามันลดเยอะแต่เอาจริงคุณภาพกับของที่เราได้มาผมว่ามันตามราคาเลยทุกคนไม่ได้เหนือกว่าราคานะในหลายๆชิ้นนะคิดเห็นยังไงอยากให้ไปทำอะไรต่อคอมเมนต์มาอยากให้ซื้ออะไรเพิ่มหรือใครไปเจออะไรแปลกๆส่วนอยากซื้อของก็ในตะกร้านะครับเดี๋ยวผมปักไว้ให้ทั้งไมค์ที่ผมใช้ทั้งเสื้อผมปักทุกอย่างในวิดีโอเนี้ย
โอ้ยเอาอะไรมากวะพี่ของราคามันก็ราคาเท่าเนี้ย
เอาเฮียมันก็บอกกูว่ามันดี <laughs> ไม่หมายถึงว่ามันก็บอกว่ามันดีไงมันผิดหวังอ่ะก็มันเคลมไว้ว่า500อ่ะของ500ถ้าคุณซื้อราคาเต็ม500เนี่ยแล้วได้อย่างเงี้ยโอ้โห ก็คือหลอกกันนะเอาง่ายๆไม่สมกับของที่ได้อะแค่นั้นแหละ